สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมตอนที่อยู่กับเกม Smash Legends กันอีกเช่นเคยนะผมโดยในวันนี้ผมจะมาพูดถึงตัวละครปีเตอร์ปาร์เกอร์หรือว่าหนุ่มน้อยไอ้แมงมุมของเรานั่นเองนะครับโดยสิ่งที่ผมจะพูดถึงของปีเตอร์ในวันนี้เดี๋ยวผมก็ผมก็เคยเคยพูดไปแล้วแหละเนาะในคลิปดองกี้ที่ผ่านมานะครับผมนั่นก็คือการ buff ของปีเตอร์นั่นเองนะผมเป็นการ buff ความไวนะผมของท่า ultimate นะผมดองกี้จะ buff ความเร็วไอ้ความไวของ skill ใช่ไหม skill ไปพุ่งไวขึ้นนะผมปีเตอร์ก็ ulti ไปพุ่งไวขึ้นเช่นกันนะฮะเขาบอกว่าจะลดอัตราการหลบของศัตรูนะผมก็ไม่รู้ว่าลดได้เยอะขนาดไหนแต่ก็เท่าที่ไปโดนมาในโหมดสู้ยิบตานะผมมันเป็นทางตรงไงมันเลยโดนง่ายนะผมแล้ว มันเคลื่อนที่ไวมากๆทำให้หลบยากมากๆนะผมสำหรับของปีเตอร์นะโอเคผมก็กดไปไม่ให้โดนศัตรูนะผมเจ็บ เห็นไหม รู้สึกว่ามันไวขึ้นนะเอาตรงๆคือมันไวขึ้นมากนะผมโดยที่ลองดูหน้าผมอีกทีนึงคือ ประมาณนี้นะฮะ เออรู้สึกว่าไวขึ้นอยู่นะอันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะช่วยทำให้ปีเตอร์เนี่ยมันอยู่ดีมีสุขได้ขนาดไหนนะครับโอเคก่อนที่เราจะไป test กันนะผมเนื่องด้วยคลิปมันสั้นนะผมผมขอเพิ่มเนื้อหาคลิปนิดนึงก็คือการแนะนำการเล่นของปีเตอร์แล้วกันเนาะ ปีเตอร์เป็นตัวละคร basic ที่ผมแนะนำมากๆให้หลายๆคนเล่นนะผมเพราะว่า นั่นแหละเนาะมันเป็นตัวละคร basic ที่ทุกคนมีนะครับและเป็นตัวละครที่ค่อนข้างโกงไปได้ทุกโหมดนะพูดเลยเลยๆผมว่าปีเตอร์เป็นตัวละครที่โกงและไปได้ทุกโหมดนะครับแต่ผมจะพูดในสำหรับของยึดดินแดนเป็นหลักๆแล้วกันนะผมเนื่องจากว่าผมเล่นยึดดินแดนเป็นหลักเนาะปีเตอร์นะผมวิธีการเล่นในยึดดินแดนนะมีสองวิธีหลักๆเลยง่ายๆนะฮะวิธีที่หนึ่งก็คือยืนพื้นนะผมเล่นยืนพื้นแบบนี้ปุ๊บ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 แล้วก็ใส่ perk combo มหากาฬที่ผมทำคลิปไว้เดี๋ยวผมจะแปะให้ดูเนาะก็พอเราแบบว่าได้ perk ได้ได้ perk ได้อะไรแล้วนะผมกด skill ใส่ศัตรูไปโป๊ะนะผม damage พันสี่นะฮะแล้วก็รอรอวนไปวนไปสักสามสี่วินะผมแล้วก็โป๊กอีกพันสี่ เลขพันห้าก็ได้นะเพราะมันพันสี่เก้าเก้านะผมเออเห็นไหม คือมันแรงนะครับผมเนี่ยปึ๊บเออพันสี่เก้าเก้านะผมมันแรงนะเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะผมพยายามเล่นแบบว่าใจเย็นๆหน่อยยืนวนในวงนิดนึงยืนยงในวงยืนวงยืนอะไรนะยืนวงยืนในวงนะผมยืนในวงนิดหน่อยนะฮะ <laughs> ปากเป็นอะไรไม่รู้เมื่อกี้ <laughs> ยืนพยายามยืนวนๆนะผมเดินวนในวงเออเดินวงในวงนิดหน่อยฮะ <laughs> อย่าให้พูดอีกรอบเลยเดี๋ยวมันไม่เหมือนเดิมนะครับผมนะก็พอเราเดินวนไปเรื่อยๆใช่ไหมเราก็แบบรอศัตรูอยู่พื้นแล้วเราก็ทุบไปอย่างนี้นะฮะนี่คือวิธีการเล่นที่หนึ่งวิธีการเล่นที่สองนั่นก็คือให้เราใส่ perk ทองมานะครับผม เปลี่ยนอะไรก็ได้เนี่ยสองอันเนี้ยสักอย่างหนึ่งนะผมหรือว่าจะเปลี่ยนทั้งคู่ก็ได้แหละจะเปลี่ยนเป็น perk ทองปั๊บ perk ทองของปีเตอร์นะผมจะทำให้การกระโดด skill เนี่ยมันจะมีคลื่นกระแทกออกมานะครับผมแบบนี้ โดด ปั๊บเห็นไหมซึ่งไอ้คลื่นที่สองเนี่ยมันดูเหมือนจะดูดตัวละครด้วยนะทุกคน ฮึบ คือมันใช้แบบว่าระยะมันเหมือนจะใกล้แต่ไม่ใกล้นะมันค่อนข้างไกลอยู่นะเนี่ยชึบชึบเห็นไหม เอาไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นป่ะ ไกลขนาดนี้ยังโดนปึ๊บปึ๊บเห็นไหม อันนี้คือวิธีที่สองนะผมโดย combo ของมันก็จะมี combo หลักๆก็คือโดดไปปาปาแล้วก็โดดตีใส่นะผมกระโดดตีเนาะ ซึ่งปีเตอร์เนี่ยจะมี add-on อีกหนึ่งอย่างก็คือการกระโดดตีนี่แหละนะผมเรียกเป็น add-on เลยเนาะคือ มันการกระโดดตีของปีเตอร์มันโกงมากๆนะครับผมโดดไปเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเออโดดไปนะผมกด skill ไปป้าป้าป้าแล้วก็โดดตีแบบนี้นะฮะเล่นแบบนี้ก็ได้นะครับผมก็ไม่ผิดนะขออย่างเดียวนะผมเวลาเล่นปีเตอร์อย่ากดตีมั่ว แบบเดินเข้าวงมาปั๊บปั๊บปั๊บกดแตะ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 แต่อย่างเงี้ยมันก็มันก็เป็นมือใหม่เกินนะคือมันก็ไม่ได้ผิดนะผมเพราะเราเป็นมือใหม่เนาะคือผมจะเห็นมือใหม่เล่นบ่อยไงก็ไม่คิดอะไรเยอะนะผมก็เออก็มือใหม่อะแต่แบบว่าใครที่มือเก่าแล้วแล้วยังแบบว่า ยังแซดแซดแซดรัวๆอยู่ก็คิดซะนะปรับเปลี่ยนนะผมวิธีการเล่นของปีเตอร์เราสองอย่างหลักๆนะผมก็คือรอ skill ที่พื้นหรือจะโดด skill ใส่นะครับผมโดยการโดด skill ใส่มันก็มีแบบว่าข้อเสียเปรียบนะฮะเนื่องจากว่าการดูดของปีเตอร์เนี่ย ไอ้พวกรู้ดีรู้เยอะเนี่ยมันจะชอบเดินหลบข้างนะครับผมคือการกระโดด skill ใส่ปีเตอร์เนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันจะโกงแค่ระยะด้านหน้าไงถ้าเขาแบบว่าหลบขึ้นบนลงล่างเนี่ยอ๋อเรียบร้อยนะครับผมรอดนะเออเราก็มีโอกาสโดนสวนได้สูงนะครับประมาณนี้โดยในวันนี้ผมเราจะพูดถึงท่า ultimate ของปีเตอร์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใส่ combo ที่มันเน้น ultimate ละกันนะครับผมโดย perk ที่ผมจะใส่ไปจะเป็น perk นี้ละกัน perk เลี้ยวนะผมเป็น perk เดียวที่เกี่ยวกับ ultimate โดยตรงเนาะทำให้ท่า ultimate สามารถเลี้ยวได้นะครับผมเวลห้าสามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ perk ที่สองนะผมจริงๆผมไม่ควรนะไอเนี่ย skill ที่ใช้งานบนพื้นดินนะไม่ควรเปลี่ยนนะแต่ไหนๆก็ทำคลิปแล้วนะผมเราเปลี่ยนไปใส่อันนี้ละกันนอนเน้นกระโดดนะครับเปิบส่วน rune ผมไม่รู้ว่าจะใส่อะไรดีเว้ยคือผมติดอันนี้มากเลย <laughs> ผมติดไออันนี้มากเลยนะผมแต่เราเน้นกระโดดอ่ะกระโดดมันน่าจะไม่ work นะผมเพราะฉะนั้นเราไปใส่ไอ skill แรงขึ้นก็น่าจะดีนะฮะใส่ไปส่วน rune ป้องกันเราก็ใส่อันนี้เหมือนเดิมนะผมบากบั่นเนาะส่วนไอ้นี่นะผม rune หลักนะ ผมติดใจตัวนี้มากๆนะผมมันจะทำให้ฮิวได้ถี่มากๆนะฮะใครที่มีก็ลองกันไปเล่นดูนะผมเอาเลยบอกเลยว่าถ้าเล่นพินอคกิโอแล้วใส่ rune เนี่ยโกงมากๆนะครับเออใครดูไลฟ์ผมน่าจะรู้นะครับผมว่าโกงขนาดไหนส่วน enchant เสียงหลงด้วย enchant นะผมผมจะใส่เป็น enchant โจมตีแล้วกันเนาะ ส่วน enchant โล่ผมจะใส่เป็นโล่นะผม enchant ป้องกันผมใส่เป็นโล่นะตอนแรกผมใส่เด้งเลือดนะครับผมแต่เราไปยึดแดนโล่นะโล่น่าจะคุ้มกว่านะ น่าจะนะครับผม spell เนื่องด้วยเราไม่ได้มาเน้นตีให้ศัตรูกระเด็นออกไปไกลผมว่าผมไปใส่นี่ดีกว่านะผมชาร์จใหม่เนาะเก็บ ulti ไวๆนะฮะเน้น ulti แล้วเคลียร์วงเอานะครับผมโอเคมาผมอ่านตอนเช้ามากเลยนะทุกคนไม่รู้จะเจอคนหรือเปล่านะครับมาเจอคนซะด้วยนะครับผมโอ้โหรู้สึกอันนี้คือขาประจำช่องผมนะนะ ยาตางาราสุอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผมคือ ผมอ่านคลิปทีไรเจอเขาทุกรอบเลย <laughs> เวลาเล่นของเขาเป็นเวลาช่วงเช้าหรือเปล่านะผมจะอัดคลิปเวลาช่วงสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะครับผมไม่ก็เที่ยงเนาะโอเคผมจะเน้นกระโดดนะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอ้ยโอ้ย ปรับ ก็ skill ไปหน่อย โอเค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  skill ไปปึ๊บโอ้ยโดนแล้ววะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ skill ไปปรับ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 เอาเขาออกนะครับผม skill ไปอีกหนึ่งทีนะผมเราโดนเตะเป็นกบนั้นแล้วเพื่อนเราไปไหนแล้ววะ ปึ๊บ สุดท้าย skill ที่พื้นก็ดีที่สุด <laughs> ฮึบฮึบ ฮึบโอเคเรียบร้อยตบเรียบร้อย เอาออก เอาออกเรียบร้อยนะครับผม กระโดด อุ้ยยังจะโดนกบอีก โอเคโอเคเราหลบไว้นะครับผมโอ้ยอย่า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  โอเคโอเค กระโดดแล้วทำไมมาเสียวงวะ โดดไปหนึ่งทีปับ skill ไป ulti ไปอีกหนึ่งที เราหมุนได้นะผมเราโดนทุกดอกนะฮะเออแม้กระทั่งโดนของไคเซอร์มาใหม่ โอ้ ฮึบ skill ไป โอเคผมระเบิดวงวงอย่าเพิ่งเสีย ผมได้ระเบิดหนึ่งอันแล้วก็เสียวงเป็นที่เรียบร้อยเนื่องด้วยที่เราจำเป็นจะต้องเป็นตัวแบกนะครับผมเพราะฉะนั้นผมขอกลับไปใส่ combo มหาการเหมือนเดิมนะฮะเนื่องด้วยข้อหาหมันไส้นะครับผมโอเคนะ แม่งเออ โอเคไปเงี้ยแหละกดเราจะใส่ spell รี ulti เหมือนเดิมนะผมเพราะเราจะเน้น ulti ด้วยนะรอบที่สองนะครับผม โอเคเจอคนเดิมนะฮะขาประจำของในคลิปเรานะฮะโอเคผมจะเอาดูดด้านล่างนะเนื่องด้วยผมจะต้องเล่นตบเขาใช่ไหมขอบคุณมากเลสแล้วทำไมไม่เข้าวงเพื่อนโอ้ย ปึ๊บ ปับ โอเคเรียบร้อย ปับมันสองกระเด็นไป เล่นแทนที่แหละทุกคนเล่นปีเตอร์ ปับขอสักทีหนึ่งเนอะผมเราเป็นปาโรมาเนาะ <laughs> ผมว่าจะตามการสื่อเขาจะยอมแล้วนะผมเพราะว่าเวนัสฝั่งเขาไม่ขยับนะฮะ เอ๊ตบไปหนึ่งทีเขามาละในเวอร์ชัน bot หรือเปล่าไม่รู้ผมจะลองใช้ ulti ตรงนี้ไป ชึบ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  อ่าอาจจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะครับผม ขนาดใช้จะโดนคนนะย่าโอ้โหแล้วเดินไปโดนเองด้วยกู เมื่อกี้ผมจะหลบข้างแล้วไปนะแต่ผมหลบข้างไม่ทันนะครับผมเกมระเบิดไปหนึ่งที อ้อยอ้อย ครับ จุบ ตบไม่ทัน ปับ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 เขาหลบไม่ทันเนอะผมเพราะว่า skill ของเรามันไวเนาะ โอเค โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตบ skill ไปปับปับปับเห็นไหม หลบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบไม่ทัน ปึ๊บเรียบร้อยได้เลือดคืน ด้วยรุ่นหลักของเราเอาออกเพื่อนสุดยอด โอเคเขาสามโอ้โหไม่แล้วทำไมเลือดผมไม่มีเลยเนี่ย ผมขอโทษเพื่อนอย่าอย่าอย่ากูกูขอกูขอ ปึ๊บ โอ้ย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  โอเค ตบโอ้ยก็ตีไป โอ้ยโดนทุบเลสไปไหนอะ โอเคเลสมาแล้วนะครับผม เออ แต่ฝั่งเรามันเล่นอะไรก็ไม่รู้อะทุกคน ปึ๊บ โอ้ โอ้ โอเคออกไม่ทัน ตบ เลสทำอะไรอะไปไปไล่กัดกับบอทนั้น กุ๊บไม่โดนโอเคโอเค อย่าเพิ่ง แปลเป็นบอทนะทุกคนรอบเนี้ยแปลมันน่าจะหลุดไปช่วงต้นเกมนะผมแล้วกลายเป็นบอทไปนะครับผม แล้วเลสเราก็ทำทรงเก่งไปกัดกับบอทนะโอ้ย ฮึบ อ๋ออ๋อ โอเค ตบ เอาเอาเลือดนะผมเอาเลือด โอ้ยตาย เลือดผมไปไหนอะ เอา ฮึบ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 เอาบอทออก ตบไม่ทันเล่นเข้ามา โอ้ โอ้ ฮึบโอเค ฮึบโอเคกระโดดตีบ่อยๆ เลยเข้าเอาแล้วทำไมไปยืนแช่ไฟอย่างนั้นนะลูกฮึบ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  อ่า ตบออกโอเค โอ้เหนื่อยว่ะ ยืนวงเอา อ่านั่นนั่นนั่นเลสไปโอ้โหเก่งมากเลยเลสนะครับผม ตบออก โอเค ตบโอเค ปับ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 เออ ตบไปอีกหนึ่งทีเรียบร้อยได้โอ้โหกว่าจะชนะ <laughs> รอบสุดท้ายนะผมเรื่องในคลิปจะได้ยาวๆนะฮะ บอกเอาเอาตรงๆแล้วทุกคนใครอยากพบเจอความแปลกใหม่ ความปวดสมองแนะนำให้เล่นเช้าๆนะครับ คุณจะพบเจอแต่อะไรก็ไม่รู้นะพูดจริงๆเลยคือผมมีเวลาอัดคลิปแค่เสาร์อาทิตย์นะครับผมเสาร์อาทิตย์ช่วงเช้านะฮะ สิบเอ็ดโมงสิบ สิบเอ็ดโมงแล้วก็เที่ยงนะผมเวลาประมาณสามเวลาเนี่ยผมจะอัดคลิปนะฮะไม่เวลาใดเวลาหนึ่งเนาะใครอยากเอาคลิปก็มาลองดักเวลานี้ดูนะฮะ แต่เอาตรงๆก็คือตอนเช้าได้เจออะไรที่แบบโอ้ โอเคบอทมาไหนๆก็เจอบอทแล้วผมขออธิบายการเล่นปีเตอร์ง่ายๆนะผมดูนะ เราจะต้องยืนแบบว่าเดินวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆปุ๊บพอได้จังหวะแล้วก็ฟาด skill แบบแบบนี้ แบบนี้นะครับผมเมื่อกี้แบบสะอึกนิดนึง โอ้ เห็นไหมเพราะว่า skill ของปีเตอร์มันเป็น skill hit เดียวแล้วแรงมากๆนะครับผมพยายามไม่ได้แบบเนี้ยน่าจะคุ้มที่สุดละนะฮะ เนี่ยรอดูเลยคือซินดี้มันมี ulti ใช่ไหมถ้ามันเข้าวงมามันจะกด ulti นะผมแล้วก็รอจังหวะที่มันลงเนาะ ป้าบแบบนี้นะครับผมเห็นไหมเออ เราพยายามดูจังหวะไว้นะครับผม ป้าบไม่โดน เราได้ตีแล้วกด ulti ไปหนึ่งที่ปั๊บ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 อือหือโดนไปสองฮิต มันกันคนหลบยังไงวะ สงสัยกันคนหลบนะครับผมไม่ได้กันให้คนแบบว่าโดนทุกฮิตเนาะเออ <laughs> ตบไปหนึ่งที่พันสามเห็นไหม ค่อนข้างแรงนะผมวันนี้คือผมใส่ rune โจมตีไงตอนแรกที่พันพันห้าผมใส่ rune นั่นนะครับผมไม่ใช่ rune เดี๋ยว enchant เนาะเป็น enchant ตีแรงนะผมเมื่อเลือดเยอะฝั่งตรงข้ามนะฮะ ทุบเป็นหนึ่งทีเรียบร้อยเห็นไหมนี่แหละทุกคนเวลาวิธีการเล่นปีเตอร์แบบง่ายๆนะครับผมแบบง่ายๆเลยนะ แล้วเราก็แค่เพิ่ม option อย่างการกระโดดตีไปนะครับผมแค่นั้นเองเวลาเราปัดเขาปิวไปใช่ไหม เราก็เล็งๆไว้เลยว่าเราปัดใครปิวไปแล้วมันกระโดดเข้ามาปุ๊บเราก็กระโดดเสยมันกลับแค่นี้นะครับโอเคทุกคนไหนๆก็แบบว่าเราไม่เจอคนแล้วเดี๋ยวในตอนเช้าเนาะถ้างั้นก็ในคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะผมก็มาโชว์ปีเตอร์นะฮะว่ามันเป็นตัว basic จริงๆนะผมเป็นตัว basic ที่ทุกคนมีและก็ทุกคนน่าจะเล่นได้นะครับผมน่าจะเล่นให้เก่งได้อะถ้าเล่นปีเตอร์เก่งตัวอื่นก็เก่งละ get ไหม เออผมอันนี้คือคำพูดไม่ค่อยไม่เกินจริงเท่าไหร่นะผมไม่นับแบบพวกไอ้นี่นะนักมันปืนนะที่จะเล่นแบบแปลกๆนิดนึงถ้าได้ปีเตอร์เก่งอ่ะตัวอื่นก็คือแบบว่าพื้นฐานพอได้แล้วนะครับผมโอเคนะผมถ้าชอบพี่ลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ